สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นมีนัดโอนบ้านนะคะ ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ที่ดินสาขาคลองหลวงนะคะ นี่เลยมิ้นจะพาทุกคนไปรู้จักกับลูกค้าที่น่ารักของมิ้นวันนี้ค่ะนี่เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะดีใจไหมคะที่จะได้บ้านแล้ว
ดีใจค่ะ
นี่เลยค่ะ ดีใจแค่ไหน
<laughs> ดีใจค่ะ สู้มา2 เดือนค่ะ
อ๋อเก่งมากเก่งมากคือเคสนี้ต้องบอกว่าสู้ทุกฝ่ายสู้นะคะมิ้นเป็นยังไงบ้างมิ้นเป็นยังไงบ้างคะ
บินน่ารัก คุณอภอเป็นเซลล์ที่น่ารักบริษัทนี้โอเคม้าก
โอ โห
ติดตามดูแลอย่างดี จนถึงขั้นตอนสุดท้าย
ลูกค้าน่ารักจริงๆทุกคนเคสนี้คือแบบต้องยอมรับว่าสู้กันมา คือถ้าเพื่อนๆหรือว่ามีคนที่อยากดูบ้านอยากจะซื้อบ้านเนี่ยค่ะ จะแนะนำยังไงดี
ต้องแนะนำมาที่นี่เลยบ้านช้างเผือกเลยค่ะ
โอ้ย
ติดต่อน้องมิ้นได้เลย
อันนี้ไม่ได้เตรียมนะเนี่ย
ไม่ได้เตรียมค่ะ ไม่ได้เตรียมจริงๆน้องน่ารักเจ้าของบริษัทก็น่ารัก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มา entertain เองด้วย
ดีใจ วันนี้ดีใจที่ลูกค้าได้บ้านแล้วคือแบบอย่างที่บอกว่าสู้กันมาแบบ
เออเราสู้กันจริงๆขอบคุณค่ะ
ใช่ ใช่ยินดีด้วยขอให้แม่รวยขึ้นรวยขึ้น
โอ้สาธุ
ขอให้อยู่แล้วมีแต่ความสุขนะคะ
จ้าขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ วันนี้เราก็มายินดีกับคุณเอ๋ยนะคะ วันนี้ได้ซื้อบ้านไปแล้วกับบ้านช้างเผือกหนึ่งหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของลูกค้ากันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ลูกค้ามองหาบ้านหลังนี้มานานหรือยังคะ
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
อ๋อค่ะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อห้องนี้คะ
คือ location มันสวยแล้วก็วิวทุกอย่างโอเค
อืมค่ะ ระหว่างซื้อบ้านกับบ้านช้างเผือกอะค่ะ ติดปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ติดเลยค่ะ
อื
แบบ
ม
ทักไปหาพี่ปาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตอบตลอดเลยค่ะ
หน้าบานเลยค่ะ <laughs> อยากบอกอะไรกับคนที่กำลังหาซื้อบ้านไหมคะ
แนะนำให้ซื้อกับพี่ปานะคะ
อืม
แนะ ให้คำแนะนำดีแล้วก็ตอบเร็ว
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะหลังจากแบบเอ้ยเรากู้บ้านหลังนี้ผ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมากค่ะพี่ เพราะว่ามีเวลาจำกัด
<chuckles> อ๋อ
ที่จะต้องอยู่บ้านอีกบ้านหลังเก่าใช่มีเวลาจำกัด
อ๋อ ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้ยินดีกับคุณเอยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
การดีประทับใจ จริงใจอ่ะจริงใจเป็นเด็กที่อนาคตไกล
ขอบคุณนะคะ
จริงใจจริงใจมากมากเลย
ขอบคุณมากสวัสดีค่ะวันนี้มิ้นมีนัดโอนบ้านค่ะนี่เลยลูกค้าของเราคือคุณแม่คนนี้เลย
ค่ะ
แม่เจอหนูจากไหนคะ
แม่เจอหนูจากไหนเหรอดูจาก Facebook
โอ้เล่น Facebook เองเลยเหรอ
ดูจาก Facebook ดูจาก Facebook แล้วก็ ถูกใจนะฮะถูกใจมากเลย
ขอบคุณค่ะ
มันใช่เลยเหรอ
ดูสิน่ารักไหมน่ารักไหม
ซื้อเล ยพอใจซื้อเลย
ถ้าคนจะซื้อบ้านแนะนำหน่อยสิ
เด็กคนนี้ขายของเก่งมากนะคะ
<laughs> ขายของเก่งมากน่ากลัว
ขายของเก่ง
น่ากลัวยังไงไม่รู้ขายของเก่งมาก
ขายของเก่งขายของเก่งมากจริงๆขายของเก่งมากจริงๆเลยแล้วบริการดีนะมากมากเลย
หนูโชคดีหนูโชคดี ขอบคุณมากมากคือแบบแม่น่ารักมาก
ตรง ขออะไรได้ได้ทุกอย่าง
เนี่ยคนจริงเนี่ยคนเนี้ยหนูรูดเนื้อหนูให้หมดแล้วคนจริงขอกอดทีนึง
แต่
ขอบคุณที่ได้เจอกันนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะลูก
เดี๋ยวจะดูแลต่อๆไปอยู่ค่ะ
ขอบคุณ โอเค
ก็ถ้าอยากได้บ้านดีแล้วก็สวยให้คิดถึงบ้านช้างเผือกนะคะ
โอ้
จะรับรอง
ไม่ได้จ้างนะพี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ไม่ผิดหวัง ค่ะ ค่ะ
น่ารักมากๆนี่วันนี้นะคะมินนะคะทีมงานบ้านช้างเผือกดีลเลอร์ค่ะเรามีโอนกันที่ที่ดินธัญญะค่ะอันนี้คือลูกค้าคนสวยของมินค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณจอยค่ะขออนุญาตลงโซเชียลนะคะ
ได้ค่ะ
อ่ะฮะพี่จอยเจอมินจากไหน
เจอในเฟซเนาะในเพจนะคะ
แล้วก็มาดูบ้านกันเนาะแล้วคือลูกค้าหนูน่ารักมากนี่อันเนี้ยหนูบอกเลยนะไม่มีเตรียมแล้วจริงใจมากๆคนนี้คือพูด
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ใช่
ชัดเจนจริงใจ
ค่ะทีมงานน่ารักทุกท่านค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะหน้าบานเลย <laughs> ขอให้พี่จอยมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้อยู่ในบ้านเนี่ยร่มเย็นร่ำรวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นธุรกิ้จก้าวหน้าตลอดไปเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได ค่ะค่ะ ค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณบ้านช้างเผือกด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปาบ้านช้างเผือกนะคะ เราอยู่กันที่พฤกษาวิลเลจ1นะคะ วงแหวนลำลูกกาคลอง5นะคะ หลังนี้เป็นหลังมุมนะคะ บ้านเดี่ยวหลังมุม 58.3 ตารางวานะคะ 5 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเลยนะทุกคน มาค่ะทุกคนมาดูบ้านหลังนี้กันนะคะ นี่รั้วเนี่ยนะคะ เป็นสแตนเลสเลยนะทุกคน หลังนี้พื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ หน้าบ้านเนี่ยปูกระเบื้องให้ใหม่เลยนะทุกคน นี่มีพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะ เอาไว้ทำปลูกผักสวนครัวก็ได้ หรือจะทำพื้นที่สีเขียวก็ได้ทำเป็นมุมนั่งเล่นก็ได้นะคะ หลังนี้ 58.3 ตารางวานะคะ 5 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเลยนะคะ ทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันนะคะ ชั้น1นะคะ เราปูด้วยแกรนิโตให้ใหม่เลยนะทุกคน นี่ ตรงนี้มีห้องน้ำให้1ห้องนะ ห้องน้ำเนี่ยเราทำให้ใหม่เลยนะทุกคน นี่ ประตูแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะ ชั้น1เนี่ยจะมีห้องตรงนี้อีก1ห้องนะ สามารถทำห้องทำงาน ห้องผู้สูงอายุก็ได้นะคะ เรามีประตูเปิดมาตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะทุกคนนี่ มาค่ะทุกคนดูชั้น2กันนะคะ ชั้น2เนี่ยจะมีทั้งหมด3ห้องนอนนะ มีห้องนอนฝั่งซ้ายข้างหน้าแล้วก็ฝั่งซ้ายข้างหลังนะคะ ทุกห้องเนี่ยจะมีหน้าต่างนะ หน้าต่างเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเราทำให้ใหม่เลยนะคะ ทุกคน ห้องนี้จะเป็น master bedroom นะทุกคนนี่กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนข้างล่างเนี่ยยังมีอีกหนึ่งห้องนอนนะทุกคนห้องนี้เลยนะคะ สามารถทำเป็นห้องทำงานหรือห้องนอนก็ได้นะทุกคนกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ทุกคนข้างบ้านฝั่งนี้นะคะ เราต่อเติมหลังคาเต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะทุกคนทำเป็นแผ่นใสด้วยนะ นี่ต่อเติมปั๊มน้ำแทงน้ำให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจหลังนี้พฤกษาวิว1นะคะลำลูกกาคลอง5นะคะ โทรหาปาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ หลังนี้ 5 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเลยนะทุกคนหลังมุมเนื้อที่เยอะๆแบบนี้เลย
บ้านเดี่ยวพัดสอน3รังสิตคลองหลวงคลอง3ใครหาบ้านคลองหลวงอยู่มาดูหลังนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับมิ้นนะคะ ทีมงานบ้านช้างเผือกดีลเลอร์ วันนี้มิ้นพาทุกคนมาดูบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ ๆ แล้วมีพื้นที่สีเขียวให้แบบนี้เลย มีพื้นที่รอบบ้านให้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนพื้นนะคะทำให้ใหม่หลังคาทำให้ใหม่ หลังนี้รีโนเวทตกแต่งเอาไว้ให้แล้วทั้งหลังเลยค่ะ ทุกคนค่ะจอดรถในบ้านได้ 2-3 คันนะคะ มาดูรอบบ้านกันก่อนนะคะ มีพื้นที่รอบบ้านแบบนี้เลย แล้วก็มีพื้นที่สีเขียว มีต้นไม้เอาไว้ให้แล้วด้วยนะคะ ทุกคนใครที่ชอบปลูกต้นไม้นะคะ มาดูหลังนี้เลยค่ะ หลังนี้พื้นที่ 50.8 ตารางวา รีโนเวทเอาไว้ให้แล้ว พื้นเปลี่ยนให้ใหม่ หน้าต่างประตูเปลี่ยนให้ใหม่ ไปดูห้องครัวกันค่ะ ด้านล่างนะคะ จะมีห้องครัวถึง 2 ห้องแบบนี้เลย มีเคาน์เตอร์ครัวเอาไว้ให้แล้ว พร้อมใช้งานเลย พัดลมดูดอากาศมีเอาไว้ให้แล้วนะคะ หลังนี้นะคะบ้านเนี่ยรับลมสุดๆเลยค่ะ ทุกคน ลมพัดเข้าตลอดทั้งวันเลยนะคะ หลังนี้จะเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ ไปดูแต่ละห้องนอนกันค่ะ ทุกคนคะหลังนี้นะคะ โครงการเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีคลอง3เลยนะคะ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวหลังหนึ่งที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ มีแอร์พร้อมใช้งานให้แล้วทุกห้องเลยนะคะ พื้นที่รอบบ้านก็ร่มรื่นและบรรยากาศในหมู่บ้านก็คือเงียบน่าอยู่มากๆค่ะ ไม่วุ่นวายเลยค่ะทุกคน ใครสนใจหลังนี้นะคะ สามารถนัดดูบ้านได้ทุกวัน ทักหามินได้เลยนะคะ โทรหามินได้เลยนะคะ ยินดีดูแลทุกเคสที่อยากมีบ้าน หรือท่านใดที่อยากได้บ้านโซนอื่น อยากได้บ้านโซนไหน สไตล์ไหนราคาประมาณเท่าไหร่ สามารถใช้บริการรับจัดหาบ้านตามความต้องการของลูกค้าได้เลยนะคะ ทักหาทีมงานบ้านช้างเผือกได้เลยนะคะ รับรองได้บ้านถูกใจคุณแน่นอนค่ะ